สบายดี สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและเคารพสู้คู่สุคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ อืม
เอาพ่อ
<laughs> นะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official ครับ กับลูกสาวคำล่า
เป็ดหน่อยกาบกาบกาบสบายดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะบ้านฮักเป็ดหน่อยนะคะ
กาบกาบกาบ
แล้วก็บ้านฮักริมโขงพ่อพ่อแม่แม่เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ แล้วก็พี่น้องทาง ยู เอ นำเด้อค่ะพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง
ครับสบายดีพี่น้องสุขุสุคนครับก็ถือว่าทักทายพี่น้องที่กำลังและกับพี่น้องที่เข้ามารับชมบรรยากาศอยู่ในคลิปนี้ทางช่องนะครับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องไม่ว่าจะเป็นนะครับช่องหลักๆก็คือผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน
โดย
Official แล้วก็ช่องหมอลำเพชรลำเพลิน Official ครับเมื่อนี้ผมกับลูกสาวมีหยังมาเว้านะครับให้พี่ให้น้องได้ฟังได้รู้ได้รับทราบนำกันนะครับในเรื่องเล่าต่างๆนะครับในถือว่าเป็นการอัปเดตของวันนี้นะครับในคลิปนี้ครับกินข้าวไปแล้วลูก
โดย โดยคิดแล้ว
กินข้าวกับหยัง
เขาก็หมกโม่ลวกผักแล้วก็ป่นปลาทูแล้วก็ผัดสะตอใส่ไก่แล้วก็ซุปหน่ออันหมกหน่อไม้
เอา ไล่ไล่เบิ่งก่อนเอาบักโม่บักโม่นี่คือบักแตงโม่บ่
โดยพ่อ
บักแตงโมลวกผัก
ลวกผักแล้วก็อันซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
หมกหน่อไม้พ่อแล้วก็
หมกหน่อไม้
ผัดสะตอแล้วก็
ผัดสะตอโอ้
แจ่วปลาประมาณสี่อย่างห้าอย่าง
แจ่วปลานี่
แจ่วปลาทูหนูเฮ็ดเองเด้อพ่อ
แจ่วแจ่วนี่คือหยัง
ป่นป่น
โอ้ป่นปลาทูโอ้โอ้เฮ็ดเอง
โดย หนูเฮ็ดเองกับข้าวที่พ่อกินน่ะหนูเป็นคนเฮ็ด
โอ้อืมคุณย่าก็กินแล้ว
กินเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อย
อิ่มแล้วค่ะ
แซ่บแซ่บ <laughs> เอาถือว่ามาทักทายพี่น้องในคลิปนี้ครับมื้อนี้ก็มาคุยจากับลูกสาวมีแนวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในเรื่องราวของเกี่ยวกับเพลงหรือซิงเกิลใหม่ที่นะครับผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรได้ผลิตผลงานชิ้นนี้ขึ้นให้กับลูกสาวคำหล้าเพชรลำเพลินนะครับก็คือหอบฝันข้ามโขง
โดยพ่อ
ตอนนี้ฮอดไซแล้วลูกทีเซอร์ทีเซอร์ฮอดไซแล้ว
หนึ่งแสนหนึ่งแสนกว่าๆพ่อหนูก็
กลัวเท่าใด
แสนสี่
อืมแสนสี่เมื่อเกินแสนสี่จะจะถึงแล้วได้เกือบแสนสี่ตอนนี้ก็ว่ามันจะเกือบแสนหาแล้วบ่แสนสี่กว่าไปนะครับ
ก็สิโมงนั้น
เอาเอาลองเปิดเบิ้งให้นะเปิดเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกอันนี้คือคือเรียวๆครับบ่ได้เมคบ่ได้หยังกันมาอยากเบิ้งแบบสดๆมันจังได้ลุ้นตอนนี้หอบฝันข้ามโขงของคำหล้านี่นะครับปล่อยทีเซอร์ออกไปประมาณสองวันแล้วเนาะ
แป๊บนึง
พี่น้องมียอดวิวเท่าไรแล้ว
เน็ตหนูก็มา
นะครับเมื่อคืนผู้ใหญ่บ้านก็ไลฟ์สดขึ้นไปก็ทราบข่าวว่าพี่น้องนะครับที่เขามาชมนะครับก็เกือบแสนสี่ครับในตอนนี้
หนึ่งเด้อค่ะ
ก็ฝากพี่น้องนะครับที่เขามาชมคลิปก็ให้ซอยนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนเป็นการซอยเชียร์ซอยแชร์ซอยประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปครับนี่คือศิลปินสีโด่งสีดังอ่าสีเด่นสีโด่งสีดังไปได้ก็อยู่ที่แรงเชียร์แรงใจของพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ก็ถือว่ามาทักทายพี่น้องอยู่ในคลิปนี้ครับถึงไหนละ
แป๊บนึงก่อน
ทีเซอร์
ไม่ใช่
ทักทายพี่น้องในบรรยากาศรอบบ่ายๆโอ้ยานพี่น้องบ่ได้ยินนำเนาะโอ้
เอาพอ
เพื่อนน่ะโอ้มันจังตื่นเต้นใส่โอ้ยังเดียวเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
โอ้ อันนี้แล้วพอ
เอาอันนี้คลิปตัวนี่
เอากะทิมันกะทิเซอร์มันบ่พอ
ใส่ ทีเซอร์อยู่
เด้
เอากลับขึ้นไปเบิ่งอ่ะ
อยู่ใช้นี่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 
โอ้นี่นี่นี่เนี่ยโอ้ยตาเนาะสาวสวรรค์เขตเอาพี่น้องครับพี่น้องก็ได้ยินนำกันประมาณในตอนนี้หรือในขณะนี้ครับที่ยอดพี่น้องเขาชมนะครับทีเซอร์นะครับหอบฝันข้ามโขง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ท่านครับโอ้นะครับก็ถือว่าเป็นความหักความเมตตา
ค่ะพ่อ
แห่งเชียร์แห่งใจ
ค่ะ
ที่พี่น้องมอบให้นะครับทั้งลูกสาวและหมอลำเพชรลำเพลินครับนี่ถือว่าสองวันเนาะสองวันนิดๆที่ปล่อยออกมา
สองมือสามมือนี่พอ
อ่าในมื้อนี้วันที่สามบ่ทันได้นับ
โดย
นะครับฝากพี่น้องซอยแชร์เด้อพี่น้องครับในช่วงทีเซอร์นะครับมีเวลาก็คือมื้อนี้จนฮอดมื้ออื่นเก้านาฬิกากับเก้านาทีเด้
โดย โดย
อ่าฟังทีเซอร์นี่นะครับพี่น้องซอยเชียร์ซอยนะครับโปรโมทซอยกันและก็ที่นี่ครับหลังจากทีเซอร์ปล่อยออกฮอดมื้ออื่นเวลาเก้านาฬิกานะครับโดยประมาณแล้วพี่น้องครับการเลยมาคุยกันกับลูกสิถามเบิ่งความรู้สึกของลูกในตอนนี้หลังจากปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วพี่น้องเชิญชมมาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่านะครับเป็นไงลูกความรู้สึก
ดีใจพอ
ดีใจ
โดย
ดีใจเป็นไงดีใจทั้งคุณ
ก็รู้สึกดีใจและก็ขอบคุณพี่น้องที่แบบให้โอกาส
เออ
ปกติก็บ่เคยมีคนรู้จักแล้วก็
อืม
หลายปานนี้
หลายปานนี้
โดย เพราะว่าโอกาสก็ก็สำคัญสุดสำหรับสำหรับลูกเดะ แล้วก็สำหรับหลายหลายคนลูกคิดว่า
อืม
แต่ว่ามันก็ยากคนที่ยื่นมือแล้วก็ให้โอกาส แต่ว่า
อืม
แต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็ให้โอกาสแล้วก็โอบโอบอุ้มเอา แล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยผลักดัน อันนี้ก็ดีใจหลาย ทางครอบครัวพ่อแม่ก็ดีใจหลาย
อืม
โดย ที่แบบก็บุญคุณก็ก็ลูกก็บ่ลืมจั่งซี้นะ เพราะว่าก็เป็นคนมาต่างบ้านต่างเมืองแหน่เนาะ มาอยู่พี้จั่งซี้นะ เพราะ
อืม
ก็ส่ำว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นโอบอุ้มเอาก็ดีใจหลาย ก็มีบุญคุณต่อลูกหลาย โดย
เอาก็ถือว่าเป็นความรู้สึกของลูกสาวนะครับคำหล้าที่ได้บอกกับพี่กับน้องนะครับ ในหลังจากที่ปล่อยทีเซอร์ออกมาบัดนี้นะครับพ่อก็สิถามลูกสาว ในเรื่องเล่าของพอดีทางเพจใหญ่เพจหลักของเพชรลำเพลินเด้เพิ่นได้เลื่อนการปล่อยถือว่าเป็น เอ็ม วี เป็นมิวสิกวิดีโอเป็นเพลงของเต็มอ่ะเป็นเพลงเต็มๆนี่ก็คือเป็น master ออกมานี่แล้วก็เป็นมิวสิกวิดีโอออกมานี่
โดย
นะครับก็คือจากวันที่สิบเก้ามาเป็นวันที่สิบแปดนี่เป็นกับบ่ว่าสิเป็นหลายๆช่องทางที่ได้โปรโมทได้โพสต์ได้แชร์ออกไป
โดย
เมื่อนี้ก็สิให้น้องลูกสาวคำหล้านะครับมาเว้ากับพี่กับน้องอยู่ในคลิปนี้ว่าเป็นย้อนหยังจังได้เลื่อนการโปรโมทสำหรับมิวสิกเพลงหอบฝันข้ามโขงของเจ้าของนี่อ่าเว้าให้พี่น้องได้ฟังจักหน่อยในลูก
อันนี้หนูก็หนูก็บ่รู้ เพราะว่ามันทุกทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นพ่อกับแม่ที่แบบดูแลให้ลูกหั้นนะ
อืม เอ้าคือสิบ่ฮู้
เอ้า ก็หนูบ่รู้ หนูก็เห็นข่าวเมื่อคืนนี้หนูก็แชร์อยู่ หนูก็เอ้า
เด้
อิหยังประมาณนี้นะ แม่เอาลงให้ไว้หยังหนูก็บ่รู้ว่าแม่สิมีอิหยังบ่หนูก็บ่รู้ อันนี้ก็แล้วแต่แม่เลย
บ่แม่นแม่กับพ่อสิเซอร์ไพรส์ติฮะ
ก็บ่
<laughs> มีเซอร์ไพรส์หยัง <laughs> ได้เลื่อนเลื่อนด่วนเลยเลื่อนก็โพสต์ลงไปเมื่อวานนี้ก็เวลาก็ประมาณช่วงก็บอกว่ากลางดึกดอกก็ประมาณช่วงเวลาโดยประมาณก็ สองสาม ทุ่มเนี่ยก็ได้โพสต์แชร์โพสต์ออกไปให้พี่น้องได้รู้ว่าเลื่อนจากวันที่สิบเก้าเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีนี่เป็นวันที่สิบแปดสิงหาคมนี่มื้ออื่นเนี่ย
โดย
เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีคือเก่านะครับก็คืออาจจะเปลี่ยนแปลงจากเลขเก้าเป็นเลขแปดนี่
อ๋อ โดย
มันอาจจะมีความหมายหรืออาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเขาเรียกว่าความเชื่อหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นมือดีมือสันวันดีบ่เป็นมือนั่นมือนี่บ่
โดย เอ็ม วี ลูกก็ยังบ่ทันได้เห็นเลยจักเป็นแนวใด
อืม บ่แม่นเขาเซอร์ไพรส์หนู
ก็ยังบ่รู้ค่ะ
<laughs> เอ้าเห็นแต่ทีเซอร์เจ้าของเป็นจั่งใดทีเซอร์
ก็ดีใจเห็นมื้อทำอิฐก็เบิ่งหลายๆรอบแล้วก็นั่งไห้คิดฮอดพ่อกับแม่คิดฮอดบ้าน
เบิ่งหลายๆลบหลายๆลบนี่คือหลายๆรอบ เบิ่งหลายๆรอบ
เพราะว่าแม่ก็บ่รู้ว่าสิได้เข้ากล้องนำเพิ่นบ่รู้
โอ้
มันก็เป็นแบบ เออถ้าอันนี้ในความรู้สึกหั้นนะก็ดีใจที่แบบพ่อกับแม่เฮ็ดให้ลูกก็ดีใจแล้วก็ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนที่ช่วยผลักดัน ถ้ามื้อหนึ่งแบบว่า อันนี้หนูหนูก็คิดหั้นนะถ้ามื้อหนึ่งบ่รู้ว่าสิเกิดหยังขึ้นเนาะอย่างน้อยก็
อืม
ณ บ่อนนี้เป็นโซเชียลที่แบบหนูก็ยังสามารถเห็นเห็นพ่อกับแม่ได้อยู่บ่อนนี้ยามคิดฮอดคิดถึงจั่งซี้นะ
อืม <laughs>
เอา
ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือเป็นความรู้สึกครับ มื้อนี้ก็ ในส่วนของ ความตั้งอกตั้งใจของพ่อกับแม่ ก็อยากผลิตผลงานออกมา เป็นการสื่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึก บ่ว่าสิเป็นการสื่อสารเรื่อง ของตัวบุคคล บ่ว่าสิเป็นการสื่อสารเรื่องความรู้สึก บ่ว่าสิเป็นการสื่อสารเรื่องของ มนุษย์ของคนนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติหรือเชื้อชาติใดก็เป็นคนที่มีความรู้สึกที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยหรือพี่น้องหลายๆประเทศ เพราะอยากก็อยากสื่อให้พี่น้องได้ ได้รู้ได้เห็นบ่ว่าสิเป็นด้าน ด้านการทำงาน บ่ว่าสิเป็นด้าน ความรู้สึกจากใจตั้งแต่มื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ ก็อยากให้พี่น้องได้ติดตามสตอรี่เรื่องราว ได้การสื่อออกไปทางด้านเสียงเพลง บ่ว่าสิการสื่อออกไปทางด้านมิวสิกวิดีโอ นี่มันเป็นการสื่อสารที่ จากความรู้สึก ต้นทาง จากพ่อกับแม่โดยตรง นี่แหละก็เลย เอาจังใดก็สร้างก็แล้วแต่นะครับก็ให้พี่น้องที่เขามาชมให้พี่น้องเพิ่นได้ติดตามเอา แล้วก็ฝากสำหรับมื้ออื่นนี่แหละกับเวลา เก้า นาฬิกาเก้านาทีฤกษ์งามยามดีที่สิได้ปล่อยอ่าซิงเกิลใหม่ของ คำหล้าเพชรลำเพลิน เป็ดน้อยกับกาบนี่แหละ นะครับออกสู่สายหูสายตาพี่น้อง อ่าพร้อมรับฟังทั่วโลกทั่วประเทศ และก็ทั้งสู้ฟังนั่นแหละฟังซ้ายฟังขวา นะครับฝากพี่น้องซอยแชร์เด้อซอยประชาสัมพันธ์นะครับทุกช่องทาง นะครับซอยเชียร์ซอยกันครับ ให้โลกได้รู้ว่า ความตั้งอกตั้งใจของ การทำงานของคนคนหนึ่ง แล้วก็การสู้ชีวิต เพื่อจะนำพาไปถึงวันข้างหน้า นะครับสิเป็นจังใดนั่นเฮาก็บอกบ่ได้เนาะ ก็ขอขอความฮักความเมตตาจากพี่น้องล่ะซอยแชร์คัน
โดยพ่อ โดย
ปล่อยออกมาทางเพจทาง YouTube แล้ว ให้พี่น้องซอยแชร์นำกัน
โดย
ทุกช่องทางเลย เอาสุดท้ายนี่ช่วงท้ายคลิปให้ลูกสาวฝากพี่น้องสำหรับหอบฝันข้ามโขง
ค่ะพี่น้องหนูก็ฝากนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องฝากเป็นลูกในบ้านหวานในสวนนำแหน่ค่ะพี่น้องหนูก็มาแต่ฝั่งลาวค่ะ ก็มาอยู่นำพ่อมานพแล้วก็หมอลำเพชรลำเพลินเนาะค่ะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็ หรือว่า เอฟ ซี หลายๆคณะก็ช่วยสนับสนุนช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้หนูนำแหน่เด้อค่ะหนูก็มาสานฝันค่ะพี่น้อง เพื่อครอบครัวพ่อแม่ซี้นะคะก็อาจสิล้มลุกคลุกคลานแหน่แต่ก็หนูก็ดีใจที่แบบได้พี่น้องทางฝั่งไทยช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยให้กำลังใจหนูหนูขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็มื้ออื่นเด้อค่ะผลงานเพลงใหม่หอบฝันข้ามฝั่งโขงค่ะฝากฝาก ฝากนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> หนูก็ดีใจหลายค่ะขอบคุณค่ะสบายดี
นั่นละครับพี่น้องก็ถือว่าก็ฝากพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับ ในคลิปนี้นะครับฝากซอยแชร์ซอยประชาสัมพันธ์มื้ออื่นเก้านาฬิกา เก้านาทีเจอกันครับหอบฝันข้ามฝั่งโขงคำหล้าเพชรลำเพลินครับ
เป็ดน้อยกาบกาฝากบ้านฮักเป็ดนำแหน่เด้อค่ะเป็ดน้อยนำแล้วก็บ้านฮัก อ่าริมริมโขงนำเด้อค่ะพ่อๆแม่ๆเบิดทุกผู้ทุกคนนำเด้อค่ะอยู่ทาง ยู เอส เอ แล้วก็ทั่วโลกเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
คร
สับายดี
บเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้า จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สบายดี